สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ กลับมาพบกับแอดวานเช่นเคยค่ะ episode นี้นะคะแอดวานจะพาเพื่อนๆไปนะคะ เรื่องทนายสาวถึงคราวสู้นะคะ ซึ่งนำแสดงโดยจวงตาเฟยแล้วก็หวงจินเจียค่ะ หวงจินเจียนี้เป็นพระเอกนะคะ ที่แอดวานชื่นชอบอีกคนหนึ่งน้องเขาหน้าตาดีหุ่นดีนะคะ เป็นธรรมดาค่ะนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะไม่ได้มีพระเอกนางเอกคู่เดียวค่ะ ก็ยังมีอีกคู่หนึ่งนะคะ คู่รองก็คือฟ่านจื่อซินแล้วก็คุณฉินเทียนนะคะ ในละครแนวโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์ลึกลับนะคะ เรื่องนี้ทนายสาวถึงคราวสู้ค่ะ มี 20 ตอนแล้วเรื่องนี้จบไปแล้วนะคะ ซับไทยมีรัวๆที่ไอฉีอี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปดูกันได้นะคะ เรื่องนี้ก็ director ก็คือคุณจางรุ่ยนั่นเองนะคะ แล้วก็ทีมของเรื่องก็จะเป็นแบบแนวประวัติศาสตร์ อิงแบบความลึกลับ แล้วก็มีความโรแมนติกอยู่ด้วยนะคะ พระเอกนั้นก็จะมี2ชื่อเป็นแบบว่าเหมือนกับ character ของเขาใน2ตัวละครที่ต่างชื่อกันด้วยนะคะ นั่นก็คือมีคุณหวงจินเจี๋ยรับบทเป็นเยซาแล้วก็อาสูลุยนั่นเองค่ะ ส่วนนางเอกของพวกเรานะคะ น้องซาบรีนาจวงนะคะ จวงตาเฟยรับบทเป็นฉุนตู้มี่ค่ะ ชื่อน่ารักเชียวนะคะ นอกจากนี้นะคะฟ้านจือซิน พวกเราก็คุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีนะคะ ก็รับบทเป็นหานอู่เหวยแล้วก็จูหลินอี้รับบทเป็นอาอีลี่นะคะ เรื่องนี้จบไปแล้วนะเพื่อนๆเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็มีข่าวว่าอาจจะสร้างซีซั่นที่2ด้วยแหละ เพราะเขาใช้คำว่าซีซั่นแรกของเรื่องนี้นะคะ ได้จบสมบูรณ์ไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้มีนิยายต้นฉบับนะคะ ก็ชื่อเดียวกันเลยค่ะ กับชื่อเรื่องภาษาไทยนั่นแหละนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะนางเอกก็คือชุนเฉียนเนี่ยก็เป็นทนายความหญิงที่เธอเริ่มต้นบนถนนแห่งการเป็นทนายความเป็นนักกฎหมายด้วยความที่อยากคือเป็นความฝันนะของนางเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันมีความคับข้องใจในชีวิตของนางเกี่ยวกับคดีของพ่อของนางนั่นเองว่า มันเหมือนกับว่าพ่อถูกใส่ร้ายอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้นางเอกเราไฟมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะ พอนางเอกของพวกเราเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูแล้วก็เติบโตมาจากแบบได้รับอิทธิพลจากท่านแม่ของนางมาเต็มๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนางก็จะมีความหมกมุ่นอยู่กับกฎหมายมาตั้งแต่ที่นางยังเด็กแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งที่มากระตุ้นณจุดนี้นะคะ ก็คือนางเอกของพวกเราเนี่ยได้รับแรงกระตุ้นจากกรณีของพ่อของนางเนี่ยถูกคุมขังโดยที่ไม่เป็นธรรมค่ะ ไม่เป็นธรรมเลยนะคะ ทีนี้ไม่ได้มีการแบบว่าไม่มีใครช่วยนางตอนแรกอ่ะไม่มีใครช่วยครอบครัวของนางเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นาง นางเอกของพวกเราก็เลยต้องแบบใช้ความพยายามอย่างมากๆที่จะแสดงความสามารถทางด้านกฎหมายออกมาแล้วก็ต่อมานะคะก็มีผู้ใหญ่เหมือนผู้อาวุโสที่มีอำนาจเนี่ยก็เห็นถึงความสามารถของนางเอกแล้วก็ชอบค่ะชอบแบบเก่งจังเลยเด็กคนนี้นะคะก็เลยให้การสนับสนุนนั่นเองนะคะทีนี้ในกระบวนการที่นางต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของท่านพ่อนะคะก็มาได้รู้จักกับพระเอกนะคะในบทของเยซานี่ก็จะเป็นคนที่เงียบแล้วก็เป็นคนใจเย็นค่ะแล้วก็มีความเป็นแบบเอาง่ายๆเป็นฆาตกรด้วยนะคะจริงๆแล้วก็คือในเรื่องคือมีบทที่โหดเหี้ยมด้วยล่ะ แหมคนหล่อโหดเหี้ยมนะคะให้อภัยค่ะไม่หมายถึงดูหน้าผ่านละครนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าชีวิตจริงก็คงไม่ไหวนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าเขานะคะหรือคือไม่ว่าเขาคือพระเอกเนี่ยจะโหดกับใครก็ตามแต่ว่ากับนางเอกของพวกเราเนี่ยเขาจะดีมากๆเลยนะคะแต่จริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของเยซานั้นนะคะจริงๆแล้วมีความลึกลับค่ะใช้ชีวิตมาไม่ง่ายเลยจริงๆนะคะเขาคืออาซูลุยนั่นเองเขามีฐานะเป็นถึงองค์ชายนะคะแห่งภูมิภาคตะวันตกเลยค่ะพ่อและแม่ของเขาก็เป็นถึงแบบโอ้โหระดับจักรพรรดิเลยนะคะกับจักรพรรดิแล้วก็ได้กับแบบผู้หญิงต่างแคว้นอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะเพราะว่าการมีชีวิตแล้วก็การดำรงอยู่ของอาซูลุยนะคะมันส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองแคว้นสองเผ่าพันธุ์เลยดังนั้นก็เลยเหมือนกับว่าดึงดูดกองกำลังจำนวนมากให้มาตามล่าฆ่าได้ฆ่า ฆ่าไม่ได้ก็ต้องทำบาดเจ็บพิการอะไรไปก็ว่าไปนะคะพระเอกค่ะเพื่อความที่จะต้องป้องกันตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะดังนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนจากชื่อนะคะเปลี่ยนตัวตนของตัวเองจากอาซูลุยกลายมาเป็นเยซาเป็นนักฆ่าเป็นฆาตกรไปเลยนะคะไปให้แหวกแนวไปเลยค่ะนี่ก็คือความน่าสนใจของพล็อตเรื่องนะคะทีนี้นะคะ สำหรับทั้งพระเอกกับนางเอกเรื่องนี้ไม่มีใครโง่นะคะก็มีความฉลาดแล้วก็มีความกล้าหาญแล้วก็ตัดสินใจกันเร็วค่ะเพราะฉะนั้นเลยสามารถที่จะจัดการกับปัญหายากๆได้ทุกประเภทที่เข้ามาเผชิญหน้าเลยนะคะแล้วจากนั้นนะคะทางด้านของพระเอกของพวกเราเนี่ยแหละค่ะก็โดนความน่ารักความมีเสน่ห์นะคะของนางเอกก็ทำให้เขาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากตอนแรกแค่ชื่นชมในความเก่งในการแบบว่าสู้ชีวิตแล้วก็รู้กฎหมายความรู้ของนางเอกก็กลายมาเป็นความชอบแล้วก็มาเป็นความรักแล้วก็มาช่วยนางเอกทำคดีเลยค่ะทีนี้ <laughs> ก็มีหลายๆครั้งนะคะที่เขาก็เสี่ยงชีวิตแล้วก็ช่วยนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็มี plan หวานบอกแล้วว่าเขาเขียนบนเว็บไซต์นะคะทางแพลตฟอร์มอย่าง163 Entertainment ก็มีนะคะ 163.com แล้วก็ Sohu ก็เขียนไว้ว่าเรื่องนี้อาจจะมีการสร้างเป็นซีซั่นที่2ด้วยนะคะแล้วก็คาดว่าพระเอกนางเอกก็จะน่าจะเป็นคนเดิมนะคะโอ้งั้นก็ดีเลยค่ะงั้นเราก็รอแล้วกันแต่ แน่ๆคือเรารอเขา confirm แล้วกันนะคะ <laughs> ว่ามันจะมีซีซั่น2จริงไหมนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ตอนจบของซีซั่น1ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายค่ะ ก็จบดี happy มากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์แนวแบบว่าแนวดีต่อใจแนวเชิงบวกนะคะ ก็มีความเก็บเกี่ยวความรักแล้วก็ความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขของพระเอกกับนางเอกนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้อย่าลืมดูนะคะ เรื่องนี้จบดี happy มากค่ะ มีแค่ 20 ตอนเท่านั้นนะคะ ค่ะหวานขอลาไปก่อนสำหรับ episode นี้อย่าลืมนะคะ กด subscribe ติดตามช่องเอาไว้จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้รู้ว่าหวานนั้นอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้ว หวานลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้สวัสดีค่ะ